วันนี้พี่พอช่วยแม่ทำอะไรคะ
ทำงาน
ทำงาน ทำอะไรเอ่ย
เก็บใบไม้เก็บหญ้า
เก็บใบไม้เก็บหญ้า นี่เพราะว่าต้นมะม่วงต้นนี้นะ ใบไม้เยอะมาก ใช่ป่ะพี่พอส
ใช่ มีมะม่วงด้วย
มีป่ะ
มือ ไม่มีแล้ว
ไม่มีอ่ะ นู่นตรงไหนมีหญ้าอีก หญ้ากับใบไม้
ขอโทษที อันนี้ของหนู
อันนี้หนูเก็บได้นะ อันไหนของพอใจ พอใจเก็บได้แค่ไหนล่ะคะ
นี่
โอ้
เอาใจนี้
พี่พอสเขาไล่เก็บอยู่นะ
ไปได้
นี่ไงพี่พอสหญ้าเต็มเลยเนี่ย ถอนเลย
โอเค
ใช้แรงงานเด็กละวันนี้ หญ้าขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นแมคโครกันตักดินกันเนาะ
ใช่
โอ้ยเก็บได้เต็มถุงแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
นี่พี่พอสเขาเป็นเด็กดีนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ไหนไหนไหนสอนวิธีบอกเพื่อนๆหน่อยเร็วถอนหญ้าทำยังไง
ต้องดึงแรงๆ
ต้องดึงแรงๆ ไหน ไหนดึงไง พอใจไปอยู่นู้นไปดึงอันนู้น พอใจไปดึงอันเนี้ยนู้นปะ
ทางนี้
ต้องดึงไงพี่พอส
ดึงอย่างนี้
แล้วก็เก็บใส่ถุง
หัวใจ
ไหน
หัวใจไหน อันนี้ไง
ใบไม้อย่าใบไม้ดึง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 เก็บ วันนี้พี่พอเป็นเด็กดีของแม่ใช่ไหม
มีแม่
พอใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนู่นน่ะอันใหญ่เลยน่ะ เห็นไหม
อันนี้
ใช่ โอ้โห โอ้โห
เ
เป็นไงล่ะ
ต่าแม่ หาของเอ๊ะ
ปึ๊บ โอ้โห เก่งเก่ง เก่งไหม
เก่ง อีกแล้วอีกแล้ว
เป็นไง เจ็บมือไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
จะเจ็บใจเจ็บขา
<laughs> ทำหน้าทำตาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวพี่พอสก็ช่วยแม่เก็บใบไม้ แล้วก็ดึงหญ้าก่อนนะ โอเค ฝากกดตามคลิปพี่พอสกับน้องพอใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>